สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม วันนี้มาอัปเดตแปลงปลูกใหม่เนาะ เป็น ศรีสะเกษเบอร์3นะลงปลูกเรียบร้อยแล้ว ในสวนผสมที่มีทุเรียนเป็นเมนหลักป่ะเดี๋ยวเดินดูการทำอะไรไปแล้วบ้างถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้างเนาะนี่ถือเป็น EP 3 ของแปลงใหม่เนาะ แปลงนี้เท่ากับว่าเราปลูกหลายชนิดมากเลยเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยมาเดินดูในแปลงกันครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูบุกอะไรไปแล้วเนาะอันนี้เป็นศรีสะเกษเบอร์3ลงเรียบร้อยแล้วลงได้2วันละ สู้แดดค่อนข้างโอเคตอนนี้ต้องโรยสูตรแห้งผสมกับ โซคอน แต่พรุ่งนี้จะไล่คุมฟางอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทุเรียนเริ่มลงแล้วพรุ่งนี้น่าจะปลูกเสร็จทั้งหมด ก็จะเท่ากับว่าแปลงนี้ก็จะมีฝรั่ง ส้มเขียวมรกต ทุเรียนแล้วก็มีทับทิมเนาะ ทับทิม แดงมารวยกับเวียดนามใช่ปะ ตอนแรกไปหา ทับทิมเหรอแดงอินเดีย ไม่มีได้แค่2,000นี้มาไม่เป็นไรเราก็ซัด2,000นี้แหละเพราะว่าเรากะว่าเราจะเอาทับทิมนี่แหละเป็นแนวกันชนตรงนู้น นี่เราปลูกมาแล้วข้างหน้านี่เป็น ส้ม แล้วนี่เสียบยอดมาข้อตาเดียวเลย สำหรับศรีสะเกษเบอร์3นะ เท่ากับศรีสะเกษเบอร์3เนี่ยปลูกเป็นระยะ3 คูณ 2.5 คือเดี๋ยวเราจะโน้มเข้าตรงกลางเนาะด้านข้างมันอาจจะดูชิดนิดนึงให้ดูฝั่งนี้ แต่ตรงกลางเราเว้นเยอะเพราะว่าเราปลูกในระหว่าง ทุเรียนที่ระยะ8 คูณ 8ก็เท่ากับว่ามันเป็นการจัดการพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเนาะกว่าทุเรียนจะโตเนี่ยมันก็5 ปีกว่าจะได้ผลผลิตอะเนาะ เพราะฉะนั้นฝรั่งเราได้หลายรุ่นหลายรอบจะตอนจะไว้ผลจะอะไรได้อีกหลายรอบ มันเปิดน้ำเทส ก็คือเดี๋ยวเราต้องเปิดละลายสูตรแห้งก่อนแล้วพรุ่งนี้จะไล่คุมฟาง พี่ๆถามว่าไม่คุมฟางเหรอคุมครับใจเย็นๆครับมันเยอะ <laughs> ลงยิบช็อตไปเนาะลงยิบสั้นๆสั้นๆไปอ้าวแล้วไม่คุมเหรอใจเย็นครับพี่ <laughs> ทีละงาน เนี่ย2 วัน2 วันหรือ3 วันวะ3 วันนี้ปะ2 วันครึ่งครึ่งวันแรกเพิ่งไปเตรียมของอยู่เอง ท่อมาตอนบ่ายพ่อซัดเสร็จเลย เนี่ยเท่ากับว่าคือพื้นที่เต็มๆตรงนี้6 ไร่เนาะ แต่ด้านหน้าเนี่ยเราแบ่งทำก่อนครึ่งหนึ่งก่อนถึงบ่อ คือแนวคิดที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราจะได้มีทุเรียน6 ไร่ มีฝรั่ง6 ไร่ มีส้ม6 ไร่ มีทับทิม6 ไร่มีอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างคือต้อมอยากจะให้จัดลำดับว่าไม้แบบไหนมันไม้พุ่มเตี้ยไม้อย่างทุเรียนไม้ยืนต้นใช่ไหม ต้นสูงใหญ่อยู่แล้วมันเป็นไม้ประธานของสวนอยู่แล้วอันเนี้ยใช้เวลานานเราก็จัดลำดับไม้ชนิดอื่นที่มันให้ผลผลิตไวๆอย่างฝรั่งนี่แค่6 เดือน8 เดือนก็รู้เรื่องแล้วก็คืนทุนได้แล้วเนาะ เราก็เอาไม้ที่มัน ให้ผลผลิตไวกว่าเนี่ยมาถอนทุนคืนนี่แหละทำเกษตรนะต่อให้ใครจะว่าเอาตังมาฝังดินยังไงก็แล้วแต่ มีโอกาสถอนทุนคืนได้ถอนทุนคืนก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องมาบอกให้ไม่รู้จักพอเพียงนะคือความพอเพียงจริงมันต้องทำให้พอมีก่อนนะ ทำให้พอก่อนนะถึงจะ ทำให้พอกินก่อนนะพูดตรงๆเลย
คนไทยยังเข้าใจครับว่าพอเพียงผิดกันอยู่อีกค่อนประเทศ
จริงๆมันต้องทำให้เหลือพอเหลือเสร็จค่อยแจกจ่ายไปดิ
ใช่ ใช่นี่เลยครับพอเพียง
เนี่ยที่เห็นทำอยู่แบบงงๆไม่ใช่ต้องงกอะไรนะก็มันยังไม่พอก็เลยต้องทำ
เดี๋ยวพอมันทำจบก็พอแล้ว
ใช่พอมันเต็มพื้นที่พอมันเลี้ยงตัวเองได้ทีนี้ก็พอแล้วจะไปทำอะไรก็ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าโอ้โห ขยันทำเอาเป็นเอาตายแล้วไปใช้เงินตอนไหนก็มันยังไม่พอใช้นี่ไง <laughs> ถ้ามันโคตรงงเลยตรรกะแบบ คือไม่ได้ว่าอะไรใครเนาะแล้วแต่คนตีความนะแต่ความหมายพอเพียงของต้อมก็คือ เราต้องมีจนเหลือพอแล้วเผื่อแผ่ไปได้
ใช่
ถ้าวันหนึ่งนะต้อมกลับกล้องเนี่ยคุยกันด้านหน้า ถ้าวันหนึ่งนะ ต้อมอยู่ๆเนี่ยต้อม ไม่ได้มีอะไรมาเลยไม่เคยทำอะไรให้พี่ๆดูเลยแล้วมาพูดว่าพอเพียงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ใครจะเชื่อต้อมมาทุกวันนี้ต้อมทำให้เห็นว่า ทำให้เห็นจนมันเป็นรูปเป็นร่างจะเรียกว่าสำเร็จมันคงแนวเนี้ยมันยังคงไม่มีสำเร็จอ่ะ มันมีแต่ต่อยอดแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอะเนาะ คือทำไปให้เห็นว่ามันเป็นรูปเป็นร่างมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้เราถึงจะส่งต่อช่วยความรู้นี้ได้ไม่งั้นใครจะไปเชื่อ ที่ดิ้นรนทำอยู่เนี่ยคือ ต้องบอกแล้วว่าช่องเราอ่ะมันเป็นช่องสายทดลองอ่ะไอ้ทุเรียนเนี่ยที่ปลูกอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปวิธีปลูกทุเรียนนะอย่าเรียกว่าสอนทดลองไปด้วยกันเนี่ย มันก็ เหมือนกับว่าต้องมาลองให้ก่อนอ่ะแหมทำไมวันนี้ของขึ้นง่ายวะ <laughs> อึนอยู่ อยู่แบบให้รู้จักพอ นี่แหละมันต้องมีให้เหลือก่อนอ่ะ พอเหลือแล้วค่อยแจกจ่ายค่อยพอเพียงแล้วทีนี้ก็ไปช่วยใครก็ได้ละ
เราต้องทำให้เต็มที่ไม่ใช่ขี้เกียจทำทำวันละหน่อยไม่ใช่พอเพียง
ทำไปหน่อยหนึ่งแล้วก็บอกพอแล้วพอเพียงใช้ชีวิตพอเพียง
อันนั้นก็เรียกขี้เกียจ
พอเพียงกับขี้เกียจนะเส้นแบ่งบางๆแม่งถ้าคนเข้าใจผิดนี่ กลายเป็นขี้เกียจได้เลยนะ
ทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถ
ทำให้สุดอ่ะ เนี่ยทุกวันเนี้ยลงแปลงเนี่ยเอาให้สุดทุกทางเห็นต้อมไม่หยุดไม่ไปไหนไม่ใช่อะไรหรอก มันก็ฝันไปถึงวันข้างหน้าที่ ในสวนมันเลี้ยงตัวเองได้แล้วหยุดได้แล้วทีเนี้ย คือณตอนนี้มันก็หยุดได้คืออยากไปกินอะไรก็ไปได้มันก็แต่ก็ยังงานหลักเราคือตรงเนี้ยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็อยากเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรรุ่นใหม่ๆที่ออกมาได้แบบ จัดสรรพื้นที่จัดสรรตารางเวลาต้องไม่ใช่เอาจริงๆนะในช่องมันอาจจะเห็นว่าแต่เรื่องฝรั่งนะถ้าดูดีๆนะต้องมีระบบความคิดที่ว่า เราต้องทำให้มันเป็นระบบระเบียบ หลังจากที่ต้องออกจากงานประจำมาไม่ใช่ว่าพอไม่มีตารางเวลาแล้วนึกอยากจะทำตอนไหนก็ทำเลย ช่วงแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ พอออกจากงานมานะปกติเราทำงาน8ชั่วโมงใช่ไหมเช้า4พักกลางวัน1แล้วก็เย็นอีก คือแล้วพอออกจากงานประจำมาเนี่ย ทุกอย่างมันแบบ มันไม่ได้มีนายตัวเองมันไม่ได้มีตารางเวลาบังคับอะถ้าเราไม่จัดสรรเวลาไม่จัดสรรระเบียบของชีวิตแม่งเละเทะมากเลยบอกจริง
ทำตายเลย
ไม่ทำตายก็ไม่ทำเลยมี2อย่าง บางคนนะออกจากงานประจำมาพอนึกว่าไม่มีเจ้านายไม่มีอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ
ไม่เป็นไร
มันก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยทีนี้ไปกันใหญ่เละเทะเลยบางคนก็ช่วงแรกต้องเป็นนะทำแม่งทุกอย่างเลย
ของเราไม่ใช่ไม่มีคนบอกให้เลิกไม่รู้จะเลิกตอนไหน
ทำแบบ <laughs> ทำยันไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนแบบตอนนี้มันก็เลยมาหา balance ของชีวิตว่า เออมันมีช่วงที่ทำเว้ยช่วงไหนพักก็พักไม่ใช่ว่าต้องไม่พัก ต้องก็ไปกินไปเที่ยวไปเล่นอยู่กับครอบครัวปกติแหละแต่แค่ โฟกัสหลักของเราคืองานสวนเนี่ย งานถ่ายทอด PRM ของเราเนี่ยคืองานโฟกัสหลักเลยเพราะฉะนั้น priority แรกที่จะนึกถึงก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ว่าวางระบบให้สวนมันเลี้ยงตัวเองได้ให้เราจัดการได้ง่ายที่สุดแล้วเราเหลือเวลาไปใช้กับครอบครัวได้นี่เราจะมาพูดเรื่องฝรั่งทำไมมาด่าม่าวะนะคุณ <laughs> คือ เอาจริงๆนะไม่ได้ขยันไปกับใครหรอกแค่ต้องเอางานในอนาคตมาทำก่อนเพื่อถึงตอนอนาคตแล้ว อีกตอนที่ต้องเริ่มเดินไม่ไหวแล้วอย่างน้อยต้องว่า ได้กินว่ะทุเรียนเนี่ยมึงว่าได้กินไหม
ไปกินดิ
อ้าวแน่นอน <laughs> ปลูกพืชต้องหวังผลอยู่แล้วปลูกพืชไม่หวังผลปลูกทำไม
มีทั้งความรู้มีทั้งอาจารย์ดี
คือเอาจริงนะต้อม เรื่องต้นทุนอีกอย่างหนึ่งพี่บางท่านบอกว่า ก็มึงทุนเยอะนี่ถามม่อนนี่มาแต่ตัวเลยครับบอกตรง ภานุพงศ์นี่มาแต่ตัวภานุพงศ์ไม่ได้มีที่เป็นของตัวเองด้วย ภานุพงศ์ไม่ได้มีตังค์ล้นหลามมาจากไหนเลยภานุพงศ์ทำแล้วก็ภานุพงศ์ก็ลงอยู่ในแผงนะ
ทุกวันนี้ยังมีติดลบเลยนะ
ใช่ คือทุกอย่างอ่ะเราจัดสรรงบประมาณเรา ต้องขอพูดหน่อยแล้วกันคลิปนี้ขอพูดนิดนึงว่าก็คุณมีทุนนี่คุณมีเงินนี่คุณมีที่นี่ เชื่อไหมต้องเริ่มทำเกษตรโดยไม่มีที่เป็นของตัวเองแม้สักแปลงเดียว
โอ้ถ้ามีทุนนะลงไปตั้งนานแล้ว
ใช่ บอลพูดถูกเลยถ้ามีทุนนะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้อีกบอกตรง มันไม่ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดแบบนี้หรอกเห็นปั๊มแล้วเนี่ย
ปั๊ม ถ่ายปั๊ม
ถ่ายไปแล้วถ่ายลงไปกลางวันน่ะ
เออนั่นแหละ
ปั๊มอนาถามากเลย เนี่ยเนาะคือมันอยู่ที่กระบวนการคิดแล้วก็ความรู้นะ ต้องไม่ ทุนของต้อมในที่นี้คือต้นทุนต้องมีต้นทุนคือเวลา ต้องมีเวลาต้องมีโฟกัสที่จะทำตรงนี้ให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้น ต้องใช้เงินน้อยมากอ่ะ พูดอย่างนี้พวกด่าแน่นอนเลยใช้เงินน้อยแต่ดูเนี่ยที่ลงมาเนี่ย
เป็นกู
ฮะ
แล้ว
เอาจริงๆนะคือ มัน เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะดึงรายได้จากตรงไหนที่มันสามารถยังเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็มาลงต่อยอดเพิ่มเหมือนการลงทุนในธุรกิจทั่วไป มันไม่ใช่ว่าเรามีเงินถุงเงินถังตรงไหนแต่เราเอากำไรจาก ที่เราทำธุรกิจอย่างอื่นมาลงทุนในที่นี้เพื่อให้มันงอกเงยในอนาคต โดยที่ผ่านกระบวนการความรู้นะ คือบางอย่างมันมีอะไรที่ทำแล้วมันผิดอยู่เยอะๆเยอะแยะไปหมดอะทำผิดตลอดแหละแต่มันก็แก้ไขปรับปรุงไป อย่างอันเนี้ยเราอาจจะเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้าก็ได้ แต่แค่ถ้าเราไม่ได้ลองสตาร์ทเริ่มทำเลยนะ มันก็ไม่ได้ทำสักที มันก็ไม่รู้ว่า มันก็ไม่เจอปัญหาปัญหานั้นก็ไม่ถูกแก้ไขมันก็เหมือนกับว่าเราเลี่ยงปัญหาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นส่วนเราก็ไม่เสร็จไม่เกิดสักทีต้องก็เลยเนี่ย ทำได้เท่าที่ทำก็ขยับไปทีละแปลงทีละล็อกล็อกเนี้ยประมาณกี่ไร่วะข้างหน้าเนี่ย
น่าจะ
2 ไร่ถึงมั้ย
ไม่ถึง
ฮะ
น่าจะไร่กว่าๆเฉพาะที่เราทำตรงนี้นะ
ไร่กว่าๆใช่ไหม
ไม่ถึง2 ไร่หรอกไร่กว่า
นี่ ไร่กว่าๆข้างหลังอีกกี่ไร่นะ4 ไร่
โดยประมาณ
ประมาณ4 ไร่เดี๋ยวหักบ่อน้ำแล้วก็มันจะมีโครงสร้างของโรงตากปุ๋ยอะไรอีก
แต่ว่าสัก3 ไร่อะ
สัก3 ไร่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแนวเนี้ยเราก็จะวางระบบว่าเราจะปลูกอะไรเป็นไม้หลัก แล้วก็ไม้อายุสั้นรองลงมา เอาจริงนะต้อมชวนปลูก ฟักทองคุมดินไปแล้วไอ้นู่นเขาบอกไม่มีเวลา ไม่งั้นต้องเอาฟักทองมาหยอดด้วยแล้วเนี่ย
ไม่งั้นเลื้อยทีหน้ามืดอะ
ใช่ เก็บทีไว้เอาขายที่ไหนวะเนี่ย
สองแผลแล้วนะฟักทอง
คือตอนปลูกอ่ะมันก็แบบอยากปลูกอยากปลูกอยากปลูกนึกถึงตอนแบบเราต้องจัดสรรว่าเรามีเวลาเพียงพอดูแลเขาหรือเปล่าด้วย แต่เนี่ยแค่ไร่เดียวเนี่ยเราวางระบบน้ำไปแล้วต้องคิดว่า มันไม่น่าเหนือบ่ากว่าแรงอ่ะใครมาเปิดก็ได้ไง ไล่ไปทีละล็อกทีละล็อกโดยที่ ปั๊มน้ำตรงนี้มันก็ยังไม่ ไฟมันยังไม่มาก็เลยใช้เท่าที่มีไปก่อน ก็พอให้ได้ปลูกไปก่อน ต้องคิดเสมอว่าต้นไม้ที่โตไวที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกเลยอาจารย์พ่อก็บอก แค่นั้นแหละต้องเลยไม่สนใจแล้วปลูกมั้งเลย เนาะก็วันนี้เรื่องศรีสะเกษเบอร์3ทำไมไปดราม่าอะไรใหญ่โต ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะเราก็จะมีพื้นที่ในการ ถ่ายทอดทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันเพิ่มขึ้นกับฝรั่งใบแดงศรีสะเกษเบอร์3แดงอโยธยาเนี่ยอยู่กับมันพักหนึ่งละแค่ตรงท้ายๆนี่เราปลูกเพิ่มไว้หน่อย พอต้นพันธุ์มันไม่พอตอนนี้เราไม่มียอดแม้กระทั่งจะไปเสียบเสิร์ฟตรงไหนเลย
เราจะได้มีไว้กินให้มันหนำใจหน่อย
คือคอนเซปต์นะ อีก6 เดือนหลังจากนี้ใครมาสวนต้องได้กินอะนะตอนนี้คือบางท่านมาแล้วก็ไม่ได้ชิมอะ แต่ขอเวลานิดนึงรอหน่อยแล้วกันเนาะเนี่ยขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆเลย วันนี้ก็มาแชร์ แนวคิดเนาะแล้วก็อัปเดต ให้ดูว่าเราทำอะไรไปถึงไหนบ้างแล้ว ช่วงนี้ก็ เนี่ยอยู่แต่ในแปลงนี้แหละไม่ได้ไปไหนเลยกับอีกที่หนึ่งคือที่กาญจนบุรีเนาะสวนวิวันการ์เด้นสวนลุงเชียนอันนี้เราก็ติดเขาไว้อยู่บอกเดี๋ยวกลับไปใจเย็นๆที่นั่นก็ จะเรียกว่า ต้องมามองที่นั่นเป็นสวนเราเองแหละเอาจริงนะคือเราลงแรง เขา คุณวิเชียรเนี่ยมีเมตตาเนาะให้เราเป็นหุ้นส่วน บอกผ่านช่องตรงนี้เลย ต้องแบบ ไปทำโดยที่ต้องไม่เรียกค่าแรงอะไรเลยวัดกันเลยว่าถ้าได้ผลผลิตดีก็ไปเอาผลตอบแทนจากผลผลิตไป
วัดด้วยผลงานไปเลย
วัดด้วยผลงานไปเลยไม่เอาค่าที่ปรึกษาไม่เอาแม้กระทั่งค่าเดินทางด้วย แต่นั่นแหละให้ไปดูที่ผลผลิตกันอีกทีหนึ่งณตอนนี้ ก็ได้ห่อไปแล้วนะชื่นใจอยู่ไอ้ลูกน้องที่โน่นก็ส่งมาว่าลูกพี่หลังจากเราเปลี่ยนสูตรไป ใช้ PRM ไปห่อแบบปิดหูปิดตาเดี๋ยว
แต่มันกลายเป็นฝรั่งลูกครึ่งนะครึ่งล่างครึ่งบนนะ
ครึ่งล่างมันจะเป็นหงเป้าสือชุดเดิมที่ใบนั้นเล็กๆด้านบนก็กลายเป็นหงเป้าสืออะไรไม่รู้ใบเริ่มเลยแล้วลูกเต็มต้นเลยเนี่ยเดี๋ยว
ใบเล็กๆ
เสร็จแปลงนี้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะกลับไปอัปเดตให้ดูเดี๋ยววันไหนเนี่ยเดี๋ยวแวะพาไปให้ดู
2-3 วัน
ลูกน้องทางนู้นห่ออยู่แล้วมันก็ส่งรายงานมาเรื่อยๆว่า ห่อเยอะมากเลยห่อไม่หวั่นไม่ไหวห่อมา3 วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันต่อเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแวะมาเล่ามาบ่นให้ฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรเราเห็นพี่ๆถามกันมาหลายคนว่า ทำอะไรยังไงเห็นปลูกทุเรียนก็นี่แหละจะเรียกว่าสอนนะทำไปด้วยกัน ใครอยากปลูกก็ปลูกพร้อมกันเลยเนี่ยลอง <laughs> อยากรู้นะหรือถ้ายังไม่มั่นใจก็รอดูเราอีกสักเดือนนึงว่าจะเหลือกี่ต้นแล้วกัน
ว่าเราจะผิดพลาดอะไรมาเดี๋ยวเราก็จะบอก
ว่าเราจะผิดพลาดอะไรใช่แล้วพี่ๆก็เอาไปปรับใช้กันโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ